สวัสดีครับสมาชิกมวยเซียนช้างสายใต้ วันนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่ 10 ตุลาคม 2566 นะครับก็พบกับการวิเคราะห์วิจารณ์สำหรับมวยไทยช่อง7สีวันอาทิตย์ที่ 15 นี้นะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกันก่อนนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีตัวช่วยหน้าทู่นะครับมวยหูนะครับ สำหรับ ตัวช่วยตัวใหม่นะครับหรือว่าตัวเข่านะผมก็พากมานานแล้วนะครับ 0806330220 นะครับเบอร์นี้นะครับจะไม่ขึ้นใจนะครับ โทรมาสมัครกันได้เลยเดือนละ 1,000 บาทนะครับเล่นกันได้ทุกวันเลยเดือนละ800 บาทฟังได้พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับภาคสดจากเวทีทุกรอบทุกช่องไม่มีเสียงระฆังยินดีคืนเงิน สำหรับช่อง7สีอาทิตย์นี้คู่แรกก็เจ้าเพลิงปะรันใจเจอกับเจ้าเดชภูผาโชติบางแสน คู่ที่2นี่ก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์เจอกับเจ้าตองลำพูนไม้หมอนฟอเรส คู่ที่3เจ้าเฟสเอราวันเจอกับเจ้าเพชรแสนสุดโจกบางแสน แล้วก็คู่เอกนะครับเจ้าหมามงคลมูฟออนเชียงใหม่เจอกับเจ้าช่างทองเอ็มยูเดน ก็มาฟังวิเคราะห์วิจารณ์กันเลยสำหรับช่อง7คู่แรกนี่เจ้าเปลิงปะรันใจหรือว่าชื่อเดิมเลยก็เจ้า แสนใจลูกตั้มเสือนะครับนี่ก็เป็นมวยจากกระบี่อายุ18ปีส่วนสูง160เซนนะครับซ้อมอยู่ค่ายปรันใจที่นครศรี เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องเข่าในเหนียวหนึบนะครับแต่ว่าหายไปนานนิดหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะหายไปก็มีแพ้เจ้าแมมมอสสอตลาดชีพ แล้วก็ชนะเจ้าจรวดต่อเมืองหลังสวนนะตั้งแต่เดือนกันยานะครับ ฝ่ายเจ้าเดชภูผาโจดบางแสนนี่เป็นมวยมาจากแม่สอดนะครับส่วนสูง165 158เซนนะครับอายุ19ปีแล้ว ซ้อมอยู่วอสุขสันต์ที่เพชรบูรณ์เป็นมวยกะเหรี่ยงนะครับเจ้าเดชภูผาตัวนี้เป็นมวยปันดุเปิดเกมนะครับต่อยช่อง7นี่ถูกโฉลกด้วย ประเภทสายต่ำตามมาได้นะครับต้นๆนี้มีโอกาสกดนับกดน็อกได้ ฟอร์มต่อยไว้จะน็อกเจ้ากัปตันสิทธิ์ฮอตน้อยแล้วก็จะน็อกโปเกมอนสิทธิ์นายกอนนท์ที่ตะวันนามา คู่แรกนี่ผมบอกไปที่เจ้าเดชภูผานะครับดูน่ารองมากๆจะชนะ เจ้า เปลิงปะรันใจ คู่ที่2ก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์ เจอกับเจ้าตองลำพูนไม้หมอนฟอเรสนะครับเจ้า ก้องสุรินทร์นี่อายุ18ปีส่วนสูง168เซนนะเป็นมวยจากอำเภอสังกะสุรินทร์ ซ้อมอยู่กับสจเล็กนะเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีเตะซ้ายต่อยซ้ายปล้ำตีอาวุธหนักแรงอ่ะ ฟอร์มต่อยไว้ชนะเพชรบุญชูแอดสันป่าตอง แพ้ฤทธิใจสอสมานกาเมน ล่าสุดกลับมาก็ชนะเจ้าฤทธิใจสอสมานกาเมนที่ช่อง7นะครับแก้มือชนะมา ฝ่ายเจ้าตองลำพูนไม้หมอนฟอเรสนะครับเป็นมวยมาจาก ลำพูนอายุ19ปีส่วนสูง165เซนนะ ก็เป็นนักชกกะเหรี่ยงอีกคนหนึ่งนะครับซ้อมอยู่ FA คลับเป็นมวยเตี้ยสั้นนะครับน้ำหนัก ลำโก้นดีต่อยหมัดหนักแรงนะครับต้นๆก็ได้ลุ้นก่อนแต่ว่าตัวเองก็โดนก็ไม่ค่อยดีนะครับมีแพ้น็อก แพ้นับตัวทีละแพ้คะแนนเจ้าแก่เหล็กสอโชคมีใจแล้วก็ชนะอภิเดชน้ำดื่มหมี77ต่อยวันมา คู่นี้ผมบอกที่เจ้าก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์นะครับยังดูดีกว่า จะชนะทองลำพูนไม้หมอนฟอเรส คู่ที่3เฟสเอราวันเจอกับเจ้าเพชรแสนสุดโจกบันแสนหรือว่าเจ้าต้นกล้าเสือก้าวมวยไทย เจ้าเฟสเอราวันนี่เป็นมวยมาจากยะลานะครับอายุ25ปีแล้ว ต่อยก็เจอแต่พวกเดิมๆนะครับมีชนะเจ้าเพชรนภาแพ้เพชรนภาชนะสิงห์อุดรชนะเพชรประดับสิทธิยุคทวิปตะปง เสมอจอมโอดที่ช่อง7ล่าสุดนี้ต่อยไว้ก็ชนะเพชรนภาสอโสพิษนะครับต่อยวันลุมพินีมา ฝ่ายเจ้าเพชรแสนสุดโจกบางแสนหรือว่าเจ้าต้นกล้านะครับอายุ20ปี ส่วนสูง168เซนนะครับซ้อมอยู่จนบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปนะครับเป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับชื่อชั้นกระดูกการผ่านมวยนี้เจ้าเฟสยังดูดีกว่าอยู่ แต่ว่าฟอร์มช่วงหลังๆของเจ้าเพชรแสนสุขก็สดนะครับมีชนะเจ้าปอนพิทักษ์นครสามิตรแท็กเตอร์ ชนะอำนาจเดชติดนายกโมดชนะจอมโอดล่าสุดชนะเกาะเต่านะครับต่อยวันลุมพินีมา วันนั้นนี้ขึ้นไปก็เป็นรองนะแต่ดูว่าสู้ดีมากๆเลย คู่นี้ผมบอกรองไปที่เจ้าเพชรแสนสุขโจดบางแสนนะครับจะชนะเจ้าเฟสเอราวัน แล้วมาถึงคู่เอกมหามงคลวอวังพรมเจอกับเจ้าจ้างตองเอ็มยูเดนน่ะ คู่นี้ส่วนสูงก็ดูใกล้เคียงกันนะครับมหามงคลนี่ น้ำหนักนี่ เวทนี้นี่ดูว่าจะเสียเปรียบอยู่นะครับเพราะว่าตัวใหญ่เราคุมน้ำหนักเยอะไปหน่อยสำหรับเจ้ามหามงคลนะอายุ24ปีส่วนสูง170เซนนะครับซ้อมอยู่ CMA Academy เป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือตั้งรับจับตางดี ฟอร์มต่อยไว้นะครับ ชนะเจ้าเพชรนาเกียนสจวยปอนศรีรอบเพชรนาเกียนเกียรติเจริญใจที่สุราษฎร์มา ฝ่ายจ้างตองเอ็มยูเดนอายุ19ปีส่วนสูง176เซนครับซ้อมอยู่ FA คลุปเป็นมวยซ้ายรูปร่างสูงยาวนะครับช่วงหลังนี้พัฒนาขึ้นนะครับฟอร์มนี้สด มีชนะยอดเพชรปอเจริญแพ้ชนะนกเพชรดำชนะทวงทรัพย์ ชนะนกเพชรดำอีกครั้งหนึ่ง ชื่อมวยกระดูกมวยยังเป็นรองเจ้ามหามงคลอยู่แต่ว่า ความสดนะครับแล้วก็หัวจิตหัวใจอ่ะเจ้าจังตองดูน่าจะดีกว่าก็ออกรองอีกคู่นับรองที่เจ้าจังตองเอ็มยูเดนจะชนะมหามงคลมูฟออนเชียงใหม่หรือว่ามหามงคลวอวังพรม สรุปมวยวิจารณ์นะครับคู่แรกนี่ เจ้าเดชภูผาโจดบางแสนจะชนะเปลิงปะรันใจ คู่ที่สองก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์จะชนะทองลำพูนไม้หมอนฟอเรส คู่ที่สามเพชรแสนสุดโจกบางแสนจะชนะเฟสเอราวัน แล้วก็กู้เอกจ้างตองเอ็มยูเดนจะชนะมหามงคลมุฟออนเชียงใหม่ มวยชอบนะครับผมชอบที่เจ้าก้องสุรินทร์นะครับ ก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์ ตัวที่1นะครับจะชนะตองลำพูนไม้หมอนฟอเรสแล้วก็ ช่างตองเอ็มยูเดนนะครับดูดีกว่านะครับความเชื่อถือหัวจิตหัวใจดีกว่าจะชนะเจ้าหมามงคลมูฟออนเชียงใหม่นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่าลืมนะครับ คอยมาฟังกันในสายอีกตีหนึ่งนะครับว่าตัวไหนน่าเล่นเวลามวยมันขึ้นเวทีนะครับเห็นชัดเจนกว่านะครับตัวเอินศาสตร์กันอาวุธมวยศาสตร์กันอย่างนี้ เราได้เปรียบเขาแน่นอนครับอยู่ในเวทีนะครับไม่มีเสียงระฆังยินดีคืนเดินนะครับสโลแกนนี้อย่าลืม 0806330220 นะครับฟังกันได้ทุกวัน 1,000 บาท ฟังพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์4วัน800 บาททั้งเดือนเลยนะครับก็ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับฟังรับชมกันโชคดีมีกันใช้กันเยอะๆนะครับสวัสดี